แค่มาขายมากินแล้ว
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม
ก็บ่ให้แม่มันเลยเว้ย
กด love love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน
บ่อีหลงบ่ให้เด้อ
ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่ง กด love love กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
บ่ ตายดีเด้อ ที่แวะ
บ๊าย ทุกคน ทุกคนดูนี่ค่ะ ดูท่านอนของนาง แอบแอบค่ะทุกคนแอบแอบ ท่านอนของนางค่ะ นอนแบบนี้ประจำค่ะ